นี่คือคลิปรวม 1 ปีนะครับ จะแบ่งออกไปได้หลาย part นะ ของ 2021 นะครับ เราจะรวมไว้ทั้งหมดเลยในคลิปนี้คลิปเดียวนะครับ
พี่คุยกับใคร
<laughs> เอาละครับ ไปดูกันเลยครับ ซ้ายอยู่ไอ้วอสุด เอาขวาก่อนก็ได้ ปาก ปากสวยหลัง หันมา ไอ้วอล้อมตัวเองก่อนก็ได้นะพี่ว่า เออเอามีไอ้วอเยอะสวยสวยแต่วงมาแล้ว
ยังแก้โค้ดกู
เฮ้ยมันชุบเพื่อน
มันชุบอยู่เนี่ยเพื่อน มันชุบกันแล้วไอ้เสื้อแดงเจ็บมาก เอ้ยสวยเพื่อนเสื้อแดงเจ็บเจ็บเอ้ยเพื่อนจะโดดเพื่อนจะโดดอ้าว
เออแสดงเจ็บ
อ้าวสวยเพื่อน
เออ
สวยเพื่อน กองเชียร์โคตรขาดใจเลยสุดใจเลยอ่ะ
จะกรีดหาอะไรนี่เนี่ยโอ้โห
โดนด่า
เว้ย
มันด่าพี่มันบอก
ก็ พี่ครับผมตื่นเต้นครับผมตื่นเต้นครับผม
ฮะ
เฉย
พี่ตึงจ่าด่าเมื่อกี้พี่ตึงจ่าเอ้ยเงียบคุยอยู่เนี่ย
ใช่พี่วินปะเนี่ย
ล่อไว้ข้างหน้าถูกบ้าข้างหน้าฝั่งมันอะล่อไว้หน่อย
ล่อข้างหน้า
เอาได้
ล่อไว้หน่อย
ฝั่งมัน
แผนได้พี่แผน
ถ้าล่อได้จะเป็นอะไรที่ดีไหม
เอาได้เลยพี่ได้เอาไปพี่แป๊บผม
เย่เอาวะ ล่อตัวเนี้ยข้างหน้าเนี่ยนะ
ข้างหน้าฝั่งมันนะยืนไว้ข้างหน้า
พี่แป๊บผมมาพี่แป๊บผม
ได้ครับได้ครับพี่ได้โอ้โห
ไม่รอไม่รอไม่รอ
ไม่ต้องยิงใช่ไหมพี่ไม่ต้องยิงใช่ไหมล่ออย่างเดียว <laughs> รออยู่พี่รออยู่รออยู่รออยู่ใจเย็นพี่ใจเย็นสวยพี่สวย
ผมยิงผม
เจ็บเจ็บแบ็คเจ็บมากเจ็บมากชาร์จเลยชาร์จเลยสวยแบ็คไปข้างหลังดาวสามดาวสาม
นี่รอให้แล้วพี่
ล่อเลยล่อล่อล่อสำหรับกูคือยิงตายหมดอ่ะ
รอเลยรอเลยรอเลยเนี่ยกูจะหมดทีมมาเนี่ย
แบ็คมันโคโด เจ็บมากเจ็บมากเจ็บมากเอาเลยเลยเข้าเลยเข้าเลยดีมากน้องสายเอาไปไหนละ สวย
ไอ
ล่อเล้ย
ว้าวช่วยด้วย
<laughs> มึงดูมันเบอร์สองไอ้ที่เป็นสัตว์เรามันอยู่ข้างล่างดูนะมันได้ทำเหี้ยอะไรเลย
นี่ กูรอ ไอ้เหี้ย
<laughs> เสาเสาเสา
ขบวนนะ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 เต่า
เสาเล้าไก่เล้าไก่เล้าไก่เสาเล้าไก่
สาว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 ไก่สาวไก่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 
เฮ้ยโคโด <laughs> ไอ้เหี้ยโคโด กูเลยลูกกูขึ้นได้ พระองค์ช่วยคุ้มครองลูกด้วยลูกมาแล้ว โอเคโอเคพระองค์ไปไกลไปกูมาถึงละไม่ต้องหรอก
ปั๊บ
<laughs> เฮ้ยเหี้ยมันอยู่ข้างล่างตรงนั้นอ่ะเฮีย กูมาถึงพอดีเลยไอ้เหี้ยพระองค์ไม่คุ้มครองกูไล่หนีไปเมื่อกี้
เฮ้ยมึงหลายตัวแล้วเฮ้ยมึงหลายตัวกันแล้วเฮ้ยใจไหมโอ้โหเหี้ยคิดคู่พี่ไม่เป็นไรหรอกคิดคู่
ใจเย็นไหมใจเย็น ใจเย็นไหม นี่เป็นไง
เออ พันยามียาไหม
ตบมือ ตบมือลาก่อน
กูไม่ให้คิวมึงด้วยไง
ตบมือตบ ไอ้วงมาพอดี เฮ้ยเชี่ยมันยิงรถเหรอมึงยิงรถมานักเรียนกูเหรอ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไหนกูว่าแล้วขับรถตายแน่ๆ
ไม่ตาย
ตายเอาเลยไม่ตาย
เฮ้ย แม่
เอ้ยนั่นแหละเดี๋ยวมันตายวงเออนั่นแหละมันขึ้นภูเขามันขึ้นเขาไปเออนั่นแหละพี่นั่นแหละ
อุ้ยยิงตัวเฉย
สวยสวยสวยพี่สวยไปก่อน
ชุบมึงก่อนแล้วกัน
ใช่ชุบพี่ก่อนพี่ผมพี่ต้องชุบผมก่อนพี่วงไม่แรงวงไม่แรงพี่วงรถทีละหนึ่งทีละหนึ่ง วงรถทีละหนึ่งพี่เชื่อผม
ไอ้ยิงแรงกินเหรียญไม่มี
ไอ้เหี้ยตายวงเรียบร้อย
เอาลงไปมึงลงไป กูมาแล้วกูมาแล้วทีนี้กูมาแล้ว
ไปพี่
มึงเห็นกูปะเนี่ย ไอ้แบ๊กเอาไงกับลิงคนนี้ดีวะทำไมมันเล่นแง่เล่นง่ามอย่างวะฮะเอาไหนก็เอาเนาะ
เล่นกับแมว
เอางง
วิ่ง
เออ
เอาโดนโกง ไม่จะโดดขึ้นไปทำไมเราพี่ก็รู้ว่ามันดีเลย
ครับ ขอโทษครับ ผมว่าเป็นอย่าง มึงก็มาดิเอ้า จ้า
พี่เข้าไป
ตีไอ
ตามเลยพี่ตามเลย
อีล่าเอ้ยพิษ มึงเป็นที่อะไร มึงเป็นอีหยังเอ้า
ยี่อยู่กับคิว
โคโดตัวเองด้วย กูรอดได้ไง5 คิวกูเป็นอะไร ก็เอาเป็นว่ารอดแล้วกันครับ
14 คิวอ่ะ
โอ้โห14 คิวไอ้สัตว์
กูทำได้ไงวะ
จะเหมาคนเดียวหรือไงไม่ใช่คนแล้วไอ้แบ็กอะไอ้แบ็กไม่ใช่คนแล้วมันคือมนุษย์ต่างดาวเอเงียนเอเงียน
อยากยิงคนมา เรียบร้อย ไม่
ไม่ได้ดูดคนมาทดลองนะดูดสาว
อย่าโปรโมทอย่างนั้น เออจะผิด กำได้แค่ก่อ
กำนั่นคือกำเบว้ายเพออกกันไกล
แบกว่ะ
สรุปไปมาเป่ายิงฉุบ
โอ้ยเขาโดน
โอ้ยเฮ้ยคน
ไปสิช่วยเขาด้วย
ยา ยา
ใจกูละลายเฮ้ยผมไปช่วยครับผมไปช่วยครับผมเองผมเองครับผมเองครับผมเองครับอยู่ไหนครับอยู่ไหนครับอยู่ไหนครับอยู่ตรงนี้แหละครับ
ไอ้แบ็คไปแล้วไอ้แบ็คไปแล้ว
มันโดดไม่ได้มันโดดไม่ได้มันเป็นอะไรไม่รู้เมื่อกี้อ่ะ
เสียงดีอยู่นะแบ็คเสียงดีอยู่นะ
เฮ้ยจับคอไปเลย
แล้วมันก็แบบเอออะไรเงี้ยแบบเขากดวิ่งค้างไว้ไง
เฮ้ย
เกรงใจพวกกูบ้าง
แป๊บนึงดิ ปิดพัดลมดิ
เมื่อกี้ซ้ายยิงกูไม่ใช่ตัวนี้ นี่ไง
ใช่
นี่ไง
กูจะยอมตายมึง
ไอ้เหี้ยใช่เลยไอ้ ว่าชัวร์นี่ ไง เทพเจ้า
ทำไมกูต้องมาเจอมึงด้วย
ลองดูน้องชาย
ลองนะต้องลอง
ลองกองลองกอง โดนจริงๆ
เอ้าไม่เมื่อกี้ผมเปลี่ยนปืนพี่ผมเปลี่ยนปืนปุ๊บแล้วผมค่อยกดเอาเมาส์ออกผมไอ้เหี้ยแม่งมันดีเลย ไปเลยไม่ต้องไปเลยไปเลยพี่ชายไปเลย เอาจะเอาก็เอามึงมานี่
ขับรถดีวีสตาร์
เอ้ย เย้
ทำกันได้ลงคอ
ของอย่างกูตายโง่เลยกู
เอี้ย
ได้ทั้งวัน
ก็มั่งเดี๋ยวเข้ามาทำเล่นคนเดียว ของมึงเป็นผู้ชายไงมันไม่ค่อยเซ็กซี่มึงมันจะแบบดูแบบใจเกเรไง เออนี่ใจเกเร
ไปละ
ครบได้ครบได้ครบได้ขอแค่ไม่ตั้งไอ้วอลก็พอแค่นั้นแหละ
หนึ่งสองสามไปไปเลยเดี๋ยวอะไรพี่อะไรยิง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 
ยิงยิงสองนัดสองนัดติดพิษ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 
เอาใหม่นะเอาใหม่นะหนึ่งหนึ่งสองสามปึ๊บไอ้แตกเลย
เอาใหม่มา เขียนเหี้ยอะไรเนี่ยสัตว์ยิงแล้วโดดยิงแล้วโดดเหี้ยอะไรเนี่ยเย็ดอย่าฆ่าเมียกูมึงฆ่าเมียกูเหรอดูเขาหน่อยดูเขาหน่อยเย็ดเย็ดโอ้ย
เดี๋ยวหน่อยเดี๋ยวหน่อยแอ๊กก่อนแอ๊กก่อน
เอา เอา
ไปดิ
ขอแคมป์บ้านเยี่ยวก่อนแล้วกัน
พี่มีคนมา พี่วินมีคนมาจริงๆเลยพี่ โอ้ยไม่ไงลูกกระสุนหมดลูกกระสุนหมดโอ้พี่วินกูไปได้ถูกจังหวะจัดๆมาลูกสองสองคนมีโคโน่กันด้วยลูกสองสองมีโคโน่หนึ่งผมยิงตายไปหนึ่งอีกตัวนึงยิงเกือบตายโอ้โห
ทำไมมึงไม่สู้วะทำไมมึงไม่สู้วะ
เห็นพี่ชายนั่งอยู่เฉยๆกูท้อเลยเมื่อกี้
<laughs>
มาที่เฮ้ยมึงไม่ทำไมไปทางนู้น นู่นไปทางนู้น โคโน่โกจริงโคโน่
โอ้โคโน่เนี่ยมันโก้จริงๆโอ้โคโน่เนี่ยมันโก้จริงๆ โคโน่มันโก้จริงๆ เฮ้ย ไม่ได้ยิงกูเลย วิ่งเข้าวงอย่างเดียว
โอ้มันออกมาแล้วเนี่ยโอ้เพื่อนไอ้เหี้ยพี่บอกว่ามัน
โอ้แล้วเพื่อนไม่ขึ้นมาสอน
อดทนไว้
อดทนเฮียอะไรล่ะ
มันด่ากันมันด่า
ไอ้เหี้ย
อดทนไว้
ทนเฮียอะไรโอ้
ไอ้เหี้ยกูชอบอ่ะโอโกดิง
Ding.
โอโกดิงโอโกดิงโอโกดิง
Baru ada patung, baru ada patung.
โอเดบกาดุง โอโกดิง โอโกดิงโอโกดิงโอโกดิง fuck you โอโกดิง fuck you
มันเจ็ดตัวนึง
ไอ้เหี้ย
Baru ada patung ding.
กูพูดแล้วก็หัวเราะเองไอ้เด็กเหี้ย เหี้ยอะไรของมึงเนี่ย
Baru ada patung.
มันยืนอะไรของมันวะ
ได้เห็นว่าไหวอ่ะ
อะไรวะนั่นน่ะอ้าว what the fuck เน็ตกูไม่ดีเหรอเน็ตกู99แบกเอ้ยชีวิตเอาดาวเฮ้ยเด็ก99ดาวเฉย
อะไรพี่ เข้าเลยพี่เข้าเลย
ไม่นะแบกตีหนึ่งเต็มอ่ะเชี่ยแล้ว หัวสลิงกับด่วนมันดักตีมเราไปกูไปแล้ว
ไปก่อนเลยไปก่อนเลยผมเองไอ้พวกเนี้ยมันโอ้โห
ไอ้เหี้ยกูไม่ทันป่ะล่ะ
easy มากมัน easy มากผมเอง
เอ้ยวันนี้เพื่อน กูไปแล้วสี่ตัวกูไม่รอดแน่กูไปแล้วไอ้เหี้ย พาพี่แคมป์สุดหน่อยดิ
ทำอะไรกินข้าวอย่าดังแล้วกัน ไม่ได้ยินครับไม่ได้ยินครับไอ้เหี้ยกูเปิด stream ก็ได้เดี๋ยวนึงขอลาจากกันก่อน เหี้ยแม่งกำลังทำไมน้ำลายไหลไม่หยุดวะ พี่มีโคโน่ถ้ามีโคโน่ชุบผมได้ผมอยู่หลังกล่องเนี่ยพี่
พี่วิ่งก่อนพี่วิ่งก่อน แบ็คบนบ้านมันมีนะบนบ้านมันมีไง
บนบ้านยิงไม่ได้บนบ้านยิงไม่ได้
มันสองตัวมีเหรียญ13เหรียญไม่ต้องห่วงอีก10ชีวิตอ่ะกูให้มึงได้อ่ะ
ไม่ อยู่ชีวิตแต่ไม่มีปืนเลยเนี่ย
บีมึงลงกลางวงเลยมึงลงกลางวงเลยโอเคป่ะ
เอาได้
มึงลงกลางวงเลยแบบสวัสดีจ้าอะไรเงี้ย
ได้
เลยเอานี่ไปเลยน้องชายของขวัญสุดพิเศษ
เฮ้ยมันวิ่งว่อนเลยตรงนี้เฮ้ย มันอยู่กับบ้านกลางเฮ้ยกระโดดลงมาแล้ว
มึงพรางตัวมึงพรางตัวเลยมึงพรางตัวในเอ็นเลย
น้องๆหนู
บอลลูนเลยบอลลูน
ๆน้องๆหนูๆน้องๆหนูๆ
มึงโยน
พี่มาละจ้า
อีกรอบดึงแล้วกัน แบ็คคนแบ็ค
เอาลองพี่โอ้ไม่ลอง
ล่อนเอวโชว์พระเจ้าอะไรเงี้ยล่อนเอวโชว์
จัดไป
ล่อนเอวโชว์พระเจ้าไปเลยเนี่ยมึงจะกล้าทำกูกลางอากาศหรือเปล่ากูแค่นั้นแหละกูขอร้องแค่นั้นกูอยากตายบนอากาศว่ะจัดให้สักทีนะ
ไป กล้าได้เปล่ากล้าได้เปล่าเฮ้ยทำดีดีทำดีดีเฮ้ย
เบิ่มเบิ่มอ่ะ กลางอากาศ ช่วยกูด้วยแบ็ค ไหนวะ
เฮ้ยพี่ผมยิงมันไปประมาณ200นัดมันไม่ตาย
มึงใจเย็นเฮ้ยมึงใจเย็นเฮ้ยเดี๋ยวแป๊บนึงพี่ดูอยู่เนี่ยมันอยู่บ้านพี่เนี่ยเฮ้ย
โอ้โหเข้านัดละ
ไหวเปล่าวะพี่ไว้ลง
เอ้า
มึงขึ้นมา
อยู่เฉยๆตายเอ้าเกมหลุด โอ้ยเฮียเกมโอ้ย เฮ้ยมันมีมาเลย 2 ตัวเลยเฮ้ย
แบ็คช่วยพี่ก่อนพี่ช่วยพี่ก่อนช่วยพี่ก่อน
เฮ้ยช่วยกับพีดิพี่ผมอยากช่วยมากเลยว่าไปแล้วกูไปแล้วไม่มีเฮียเลยพี่เฮ้ย
ตั้งวอตั้งวอ บาเลียบาเลีย
มา
วิ่งวิ่ง
หนู
go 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 เข้าวง go go ปั๊มยาก่อนเข้าวง go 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 ล้างหน้าก่อน โอเคโอเค โอเคนะเดี๋ยวไปล้างหน้าเดี๋ยวมาได้ปะ
ได้
พรหมลิขิตบันดาลชักพา ดลให้มาพบกันทันใด
อุ๊ย โอ้เหรอ โอ้เหรอ เหี้ยใจ
มัวแต่พูด
ไอ้เหี้ยก็ย่องขึ้นมาพอดี
ใจเย็นใจเย็น
บอกขนาด บอก ขนาด
อีกาบอกนะ เฮ้ยแม่งแบบบ้าน
คุณลุงอีกาโปรดสถิตแต่ผม
มันอยู่ขวาหมดเลย มันอยู่หน้ากูสี่ตัวเลย
เย็ดเอาวะมึงเปิดมาบอกว่าอีกามาขนาดนี้
อีกาบอกนะ ชุบได้ชุบไปแล้วมันไม่มีอะไรให้ชุบเนี่ยแล้วมันก็อยู่ข้างหน้า2ตัวเนี่ย
ชุบหน่อยอะดิ เพื่อน ชุบหน่อยดิ
มันบ่นแล้วมันบ่นแล้วเฮียกูโดนไอ้เสีย
เอ๊ะมาปะเอ๊ะสิ
เฮ้ยด่าเฮียอะไรวะเนี่ยภาษาเฮียอะไรวะเนี่ย
ini ikile ini.
อีกาบอกนะ
มึงลองพูดภาษาใต้ให้มันฟังดิ
Ya ya.
น้องเปล่าน้องเปล่าน้องเปล่าทำพื้
Gapo? What your name?
What the name?
Jawab belakang dinding.
What the name? เย้ไอ้เหี้ยโฆษณากางเกงในโผล่ใน stream กูอะดูมึงดูสูมึงดู
พี่ซ้ายพี่อยู่ข้างบนแล้วพี่มองมาหาผมข้างล่างพี่ซ้ายไม่ได้ดู
นี่ อย่าลืมไปซื้อกันนะครับอย่าลืมไปซื้อกันนะครับเนี่ยครับโฆษณานะครับกางเกงในผู้หญิงโปร่งใส
เฮ้ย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 
โปร่งใสเต็มกางเกงผ้าไหมเซ็กซี่
เฮ้ยมีคนซุปมีคนซุป
เห็นปะ ไอ้เหี้ยโคตรสุดกูชอบ
พี่ชายมีอะไรดู
<laughs> เรามาใส่นะครับคุณผู้หญิง <laughs> วัยรุ่นทำไรเล่นเกมครับเล่นเกมครับคือไปดูอีกห้องหนึ่งก็ได้เพื่อนผมทำเล่นเกมอีกอยู่ห้องหนึ่งครับ
ทำอุปกรณ์ครับ
ตั้งอุปกรณ์ด้วยครับ
ทำอุปกรณ์เล่นเกมครับ
<laughs> เล่นเกมเป็นควันเลย
<laughs>
<laughs> ดีดี ดีแต่งตัวไปเลย
จากฟรี
กางเกงไก่มีวะอันนี้นี่ตัวนี้ตัวนี้ <laughs> แต่งตัวเหี้ยจัด ไปตาสองซัดไปเลย <laughs> ไอ้เหี้ยโคตรกวนสตีน <laughs> นี่แหละกูจะแต่งตัวนี่แหละไปเล่น4v4เราจะไม่เปิดใบนะเราจะรอแบบ <laughs> ทุเรศมึงกับแบล็คมึงกับทุเรศ
<laughs>
สอนหาแฟนหน่อยครับหาแฟนก็มันหาได้หนึ่งมองก่อนว่าเฮ้ยตรงสเปคเราหรือเปล่า
มองอะไรต่อมอง
นั่นแหละ
อ่า
แล้วลองจีบดูแล้วคบกันดูคบแล้วจากนั้นก็คุยกัน
เอา
ถ้าเราไอสัตว์พอเราคุยกันแล้วรู้เรื่องว่าเขาชอบเราเราชอบเขาก็โอเคมันก็ไม่มีปัญหาแต่ถ้า
ฮะ เอา
คุยกันไม่รู้เรื่องเราก็ต้องเปลี่ยนนะครับประมาณนั้นไอ้เหี้ยนี่จะผสมพันธุ์อย่างเดียวเลย <laughs> เร็วๆดีเร็วๆดี เอ้ามึงเห็นกูไหมเนี่ย
ไอ้เอ้ยพี่กู
โอ้ยแบ็คชุบเพื่อแบ็คมาชุบกูอยู่ตรงนี้
เดี๋ยว ชุบความผิดนี่พี่ตรงนี้มีตรงนี้มี
ไอ้เหี้ยเพื่อนแบ็คช้าที่ไปอ่ะกูแตกอ่ะกูตายเอาตายคู่ไป เอาเพื่อนหลุดสองโอ้ เอาเหี้ยแล้ว
ตุ้ม
อะไรของมึงครับ
ไอ้ ไอ้แกหมดว่า เฮ้ย แอ๊ก คนต่อไม่ต้องตัดช็อตนี้ลงนะ
มันโดดมาแล้ว อีนู่เอา
What the fuck เชียโปอ้าวแอคไปเถอะขอเก็บของแล้วกัน
อยากเมาหัว
ไม่เมาผมกินเบียร์ไม่เมาพี่กินเบียร์เมา
เย็ดเย็ดเอาว่ะเขากินเบียร์ไม่เมาว่ะ
ไม่เบียร์ไม่ค่อยเมาเว้ยแต่ว่าเหล้าอ่ะเมาแต่โอ้ยพี่ผมลองเอ้ยเชี่ยมีคนเดียวมา
ก็สุดนะครับก็สุดนะครับน้องชายผมกินเบียร์ครับก็ดูเอาแบดแค่ไหนแบดพอยังเฮ้ยถ้าสาวคนไหนที่แบบชอบสไตล์แบดนะครับก็อย่าลืมนะเธอว่าไม่ชอบสไตล์แบด
แตก โอ้ยกินเฉพาะงานนี่เย็ดแม่นี่แม่งพูดเหมือนผมกินทุกวันเลย เอ้าอยู่ในนี่พี่
โอ้ย
เอานอนยิงไอ้เหี้ยสเต็ปโอ้สเต็ปนอนยิง
โอ้ย โอ้ย
เฮ้ย
สเต็ปไหนวะเนี่ยเฮียเฮ้ย สเต็ปเฮียอะไรวะเนี่ย
พี่โกโกโกเฮ้ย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 อ๋อ
เฮ้ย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 บอลลูนบอลลูน กระโดดกระโดดลงบอลลูนแบ็คขอต่อหัวหน่อยกูจะลงบอลลูนเร็ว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 
เฮ้ย เฮ้ยมันไม่ทันไม่ทันแน่
ทันทันเร็ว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 เฮ้ยอยากลงว่ะเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยบอลลูนบอลลูนบอลลูน
เร็ว เร็วน้องชาย
เฮ้ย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 ขึ้นไปขึ้นขึ้นขึ้น
กระโดดมาเลยมึงไปเลย กูไปแล้วไอ้ ไป
เฮ้ยเฮ้ย
โทษทีมาโทษทีมา
เอาเว้ย
ไอ้
เฮ้ยเอาไปเลยไปเลย
ไอ้ไอ้ ไอ้
ไปไปออกไปไปออกไป
นี่แหลงแดงนะพูดเลยกูขอเปิดมุมซ้ายดูแล้วนี่คือแหลงแดงไอ้สัตว์
นี่ เรื่องเดียว
สมองไปหมดแล้วไอ้เหี้ย มันแอคทำมันแอค
ไม่ไหนไม่ไหนไม่ไหน
โอ้โอ้
ไม่ไหน
ไปแล้วกูไปแล้ว กูไปแล้วไอ้สัตว์ ปุ๊บ โทษทีไอ้น้องโทษทีไอ้น้องพี่ไปต่อแล้วกันเดี๋ยวกลับไปก่อนแป๊บนึง
โอ้ไม่ทันแล้ว
เด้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 ไปแล้ว กูจะไปลงไหนวะเนี่ย โอ้ยปืนปับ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 ไอ้เหี้ย อ้าวตกแมปตายโอ้ย แล้วมึงอยากเป็นอะไรอะแบ็ค ที่มึงชอบจริงๆอะที่ไม่ใช่ไอเนี่ย
จะเป็นเศรษฐีชนะสิชนะ ก็นี่แหละ
อันนี้เหรออ๋อมึงชอบอันนี้เหรอ
ผมเล่น ใช่ ใช่ผมชอบอันนี้มาตั้งแต่เด็กแล้วอัดคลิปครั้งแรกได้ดีใจจัดแต่นั่นแหละ
แบบพู
แล้วก็ชอบมาตั้งแต่นั่นเลย
ดไปแล้วก็มีเสียงตัวเองในคลิปอะไรเงี้ย
แบบ
สวัสดีครับผมเล่นมาครับ
อ้าวครับก็สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะมาทำปืนใหญ่
<laughs> ดูอยู่อ่ะ
ไอ้ผมเล่นกันนี่นะครับ
เหี้ยเลย S W S W มาข้างหลังข้างหลังข้างหลังมีคนยิง
SW อ้าว เอ้ยไม่ ไอ้ดอบโยนไป
เกือบแล้ว
เกือบแล้วมึงไอ้เหี้ยไม่ได้แล้วมันไม่ได้แล้วมันไม่ได้แล้ว พี่ว่าเราลงแล้วหนีไปเลยปะเร็วๆเข้าวงเข้าวงเข้าวง จังหวะนี้แหละดีที่สุดเข้าวงเข้าวงดักวงดักวงดักวง
ไหว เฮ้ยผม ชัดชัด
พูดเหี้ยอะไรเนี่ยสัตว์เข้ามา
ผมไม่ได้เฮ้ยบอลลูนนะพี่บอลลูนเฮ้ยพี่
หลังคิดว่าน่าจะไม่มีหรอกมั้งคิดว่าเนาะ เอาไง
เฮ้ยบอลลูนมารับผมป่ะพี่ บอลลูนมารับผมป่ะพี่
เฮ้ยวิ่งไปวิ่งไปวิ่งไปกระโดดกระโดดขึ้น
เฮ้ย บอลลูนบอลลูนบอลลูน
เฮ้ยอะไรวะไอ้เหี้ยเฮ้ยแม่งต่ำจังวะโอ้อีกนิดเดียวเองว่ะ
ผมอยากรถมาว่ะ
เอามาดิเอามาดิ เอ้ยเฮ้ยเบรกวงอยู่สะพานกับเราวงอยู่สะพานกับเรา มึงขี่ลงน้ำไปเลยก็ได้นะเสียงรถไปอย่างนั้นนะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไอ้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 รถ
ไอ้เหี้ยแม่งไอ้สัตว์
เอ้าไม่เงยอะไรวะ เอ้า
ลดลงดาวแล้วไหนก็บังกูไอ้สัส
เอ้าแม่งกันนี่ละกันไปเลย
อะไรคือ GP ไปถึงใครปะเนี่ย
ฮัลโหลครับ
ครับผม
เปลี่ยน skill ก่อนนะพี่ชาย
พี่วินเหรอ
ใช่ใช่ครับใช่ครับ
พี่เองครับพี่เอง
เฮ้ยพี่ เอากุ้งก้อนพี่เปลี่ยนเป็น
skill เป็นตัวนี้
ดีไม่ต้องให้ผมจะเจอพี่ผมอ่ะ
กูเตะมันออกแล้ว
โอเค
เฮ้ยหัวแตกนะ เฮ้ย
อ่ะเอาไปเพื่อน
แบ็ค สวย <laughs> เด้งเลย เด้งเลย
เพื่อนมัน
สลามเด้งเลย
เฮ้ยปืนอะไรวะเฮ้ย
คิงฟิชเชอร์ไม่ต้องลองอย่างนี้ต้องลอง
ปืนอะไรอ่ะ เฮ้ย คิงฟิชเชอร์เอ้ยเดี๋ยวปืนที่อะไรเนี่ย
ปืนซีเซอร์คือเหี้ยอะไรวะ
ปืนใหม่พี่
โอ้โห
นี่แหละเหมือน M16 เลยพี่
เบิ่งเสียง
เฮ้ยปืนใหม่เหรอ
เสียงปัญญาอ่อนนะ
เสียปัญญาอ่อน
มีสโคปสองให้พร้อม
ไอ้
คิงอะไรคิงฟิชเชอร์อ๋อคิงฟิชเชอร์
ไม่ได้ชนะรัวๆเลยว่ะพี่ไฟเนี่ย
นี่แบ็ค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 
ฟิเซอร์ฟิเซอร์ฟิเซอร์พี่ฟิเซอร์ในดราก้อนบอล
เสียงปัญญาอ่อนจริงว่ะ
ตอนเย็นใช่ปะ
<laughs> น่าวงอยู่พี่น้อง
มันมีวอลมีอะไรของผมอยู่พี่
อะไรไปเปิดโคโน่อะไร
อ่ะพี่เปิดคนออกพี่เปิดคนออกเลยไปเลย นอกวงนะนอกวง
<laughs>
เฮ้ยพี่
โอ้โหเหี้ย
นี่กูดีใจว่ะ
มึงใจเย็นๆดิ
เจอคนดังไอ้เหี้ย
เหี้ยแม่งดีใจว่ะ
เฮ้ยไอ้เหี้ยเขินว่ะ
เหี้ย
เอ้ย เหี้ยเจ๊เอ้ย
โอ้ยใจเย็นเย็นใจเย็นเย็น มันจะยิงเขาโดนโอ้ยสูเอยเอาแบบแพนด้า
อย่าไปรีบ
ยิงแพนด้า
ยิงนะครับไอ้
เดี๋ยวผมลองใช้อานุภาพของคนดังก่อนนะให้น้องๆหนูๆขอปืนควงหน่อยเอ้ยดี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 เอ้ยดีมากน้องดีมากโอ้โหยึดปืนแม่ง <laughs> เสียกูได้ปืนควงแล้ว
เฮ้ยเหี้ยเลย
มันไม่มีปืนเลยมันไม่มีปืนเลย
แล้วไม่ให้มัน
เฮ้ยเชี่ยขวามาข้างล่างแบ็ค เฮ้ยจะไปใส่มึงจะไปใส่ งอขี่หน่อยเร็วฮิกับฮิวกับ ฮิกับแบ็คมาขึ้นหลังไปขึ้นหลังไปซ้อนซ้อนซ้อนสองซ้อนสองไป
ต่อ
โอเคซ้อนสองไปฮิวกับ
เลย
ไอ้เหี้ย
ไป
ดาวแตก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 มันมีคนอยู่บ้าน
อะไรวะ
คือโดดออกมายิง แต่มันตายไปแล้ว ไอ้เสื้อขาว มันมีไอ้คนนี้เว้ยมันจะเข้าชาร์จบ้านมันจะโยนระเบิดใส่เขาแต่พี่ยิงมันทิ้งแล้วไอ้คนในบ้านมันก็กระโดดออกมาจะยิงไอ้นี่แต่มันตายไปแล้ว
เออ ได้ยินเสียง
เออ
ลูกซองอยู่เมื่อกี้
ตายแล้วไปไหนแม่มึงจะโดนพระเจ้าลงทันปะมึงเชื่อว่าพระเจ้ามีจริงไหมไป
ไม่ได้กลัวหรอก ไม่เชื่อ
พี่จะเฝ้ามองดู ไม่เห็นไม่เห็น รับรองพระเจ้าไม่เห็นมึงแน่มันอยู่ตรงนี้มันอยู่ตรงนี้พระเจ้ามันอยู่ตรงนี้
เองเฝ้าเหรอ
ไอ้เหี้ยมึงโดนแน่แบ็คมึงคิดว่าพระเจ้าไม่เห็นมึงเหรอ นี่กูอยู่ตรงนี้เลยกูอยู่ตรงนี้เลย นี่เลยตายคู่เลยเนี่ย <laughs> ไม่เห็นหรอ ไปดูไปก่อนไป ลงบันไดดีกว่า <laughs> กูไปแล้วกูไปแล้ว ทำอะไรเลื่อนรถรอ
ก็เหี้ยเลย เอ้าเลือดเต็มแล้วนะ
ซาบอลโล
อ๋อแต่งตัวไฮไลท์เดอร์
กลางอาณาเขตมึงงง หาประตูออกไม่เจอ หาทางออกประตูไม่เจอ มันอยู่ตรงนี้ประตูเนี่ยอยู่ตรงนี้ประตูตรงนี้เนี่ย
เออผมเห็นอยู่ผมเห็นผมเห็นผมเห็นอยู่
ประตูตรงนี้ พอแล้ว แบ็คยิงอยู่นี่อยู่เจ็บมากสวยกับพี่ตัวหนึ่งสุดท้าย
เอ็มแบบเออ
สวย
เก็บตี
กูคิวกูไอ้เพื่อนควาย
กูเล่นกับ เอาเหี้ยด่าเพื่อนซะงั้นน่ะ
เพื่อนกูหนังโง่เลยเสือกเอาไปกูตายมึงโง่
What the fuck โคตรคุ้มเฮ้ยเปิดมาอีกแล้วเหรอ
เออ อ่ะ เออเปิดไมค์ไว้ทุกคน
ว้าย
เฮ้ยไอ้เหี้ยดิกูปิดละ
ทำเหี้ยอะไรเนี่ยสัตว์
อุ้ยเจ็บเพื่อน
เหี้ยโคโน่โคโน่โคโน่
เฮ้ยเจ็บมากเจ็บมาก ชุบพี่ได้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 
เนี่ยไปช่วยเอกลูกชายลูกชาย ไอ้ลูกชายลูก
โอ้ ไม่มึงนี่ไอ้เวนเอ้ย
ว้าย พูดเหี้ยเนี่ย
โอ้กินแล้วกินแล้วหมดแล้ว
กดอะไรเยอะซะ นี่เดี๋ยวทำว่าตรงอู้
ไอ้สัตว์
ไม่เคยเกี่ยวมาก่อนว่ะไม่เคยเกี่ยวมาก่อนว่ะเฮ้ย
อู้อู้ทำ
อู้
ไปเลย
อู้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 กะอู้กะอู้กะกะอ
เอือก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 
ูกะกะโอ้กูกะ
เอือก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 
ยังเหลืออีกเหลืออีกเหลืออีก ยังมีอีก
อยู่หมดเลย
ใช่มาชาร์จได้แล้วชาร์จได้แล้ว พี่อยู่นี่น้อง <laughs> และพี่ก็อยู่ตรงนี้ด้วย ข้ามัน พี่มาหามึงแล้วมึงเห็นพี่มั้ยเนี่ย <laughs> พี่รักมึงนะ <laughs> ไอ้เหี้ยเหยียบหัวอยู่ มึงก็เป็นเจ้ากรรมนายเวรมาเหรอเมื่อกี้
เฮ้ยพระเจ้า เออ ไอ้เหี้ยมัน ผมแตกครับพี่ชายผมมีพี่มาชุบผมได้เลยครับ ผมอยู่
ได้อยู่ครับแต่ว่ารถมันมาครับ
วงกับมากข้างหลังนะครับ
กั้นใจไว้ก่อนเด้อกั้นใจไว้ก่อน
มีดกับระเบิดอยู่ข้างบนนะครับระเบื้องแล้วครับตู้ตายนะครับ
มึงพูดเหี้ยอะไรตอนนี้บอมไปไอสัตว์เออมึงไม่พูดตั้งนานกูวิ่งมาถึงแล้วไอสัตว์เอ้ยมึงพูดอะไรตอนนี้ ไอ้เหี้ยมึงก็ไม่พูดตั้งนานว่าบันไดฝั่งมันมี
ผมเพิ่งคิดได้
โดดลงโล่โดดแตกโดดลงโล
มันรู้ ว่า
่ ฟาร์มของแบบเร่งด่วน
เอาไว้ เขาก่อนแต่ตา โอ้ยของหาย
ว้าว
เอาปืนนี่ไปดีกว่า โอ้ย กูเบื่อคันนี้
ทำไมกูซื้อปืนสองกระบอกหรือว่ากูเก็บจากศพมันวะ
เอามาให้ผมสิงั้นน่ะ
ปืนชาร์จพี่ซื้อปืนชาร์จมาหรือเปล่าก็ไม่รู้
โอ้ยโอ้ย
อะไรเป็นอะไรอ่ะ เพื่อนดูเชิงก่อนนะขั้นแรกนะอย่าเพิ่งเข้าลึกนะค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะใจเย็นก่อนนะเรียบร้อยกูเปิดไมค์
เรียบร้อยแล้ว เรียบร้อย
<laughs> FC ต้องแบบ FC ครับโอ้โหพี่ตัวจริงปะเนี่ย
อะไร
FC ครับพี่ FC FC
ว้า
ไอ้เหี้ย
กูว่าอะไรอ่ะ ที่นี่ฟีฟายปะเนี่ยอะไรด่ะ เฮ้ย กูบ้าปะเนี่ยกูยิงทะลุบ้าน
มันก็เหมือนนั่นแหละ
บ้าบอจริงๆเลยเชียว
เหมือนตรง พี่ไม่รู้อะในชีวิตจริงมันก็ยิงทะลุได้เหมือนกัน
เฮ้ย
เพราะอ้างอิงจากชีวิต
ไม่แบบทะลุทั้งบ้านเลยอ่ะทั้งหลังเลยดิ
นั่นแหละนั่นแหละเหมือนกันเหมือนกัน
อ๋อโอ้ตีดีฟีฟายนี่ป่ะ ลืม เอากูตายเอาแล้วกูก็ตาย เฮ้ย
<laughs> แล้วดูผมแล้วดูมันกันไม่ได้นะใช่ปะ
เอา อะไร เฮ้ยอยู่ดีกูก็ตายกำลังคำนวณผลแมตช์กรุณาตรวจสอบในประวัติการเล่นหลังจากออกไปล็อบบี้อะไร มึงว่ามึงออกไปนิ้วไอ้ยี่อยู่ดีกูยิงเขากูตายเอ้า
ราชาบัก
วิธีนะครับถ้าปืนเราไม่มีเก็บเสียงนะเรายิงแบบ
ไม่ว่าลูกแล้วครับ
เนี่ยปังปังปังอย่างเงี้ยโอ้เสียงดังเสียงดังเราไม่มีเก็บเสียงเรานี่เลยมาที่เสียงเลยปุ๊บปิดไปเลยปิดไปเลยปิดไปเลยเนี่ย เย็นเก็บเสียงครับ
ดังเหมือนเดิมไม่ใช่ดังดังเหมือนเดิม
เย้
อ้าวเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ทำไมมันรู้วะพี่เก็บเสียงแล้วนะ
เฮ้ยไม่ใน map มันเราปิดเสียงกันไงแต่ว่าใน
อ๋อ
map มันยังเห็นเป็นสีแดงไงแต่ว่ามันไม่ได้ยินมันไม่ได้ยินพี่
โอ้ไม่ได้ยินเปิดกลับมาเหมือนเดิมดีกว่า
อ๋อ ใช่ใช่แบบว่าในเรื่องปัญญาอ่อนเหรอ
<laughs>